ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9 ที่ท่านเก็บสะสมไว้ บางเหรียญอาจมีมูลค่าที่เพิ่มจาก10 บาท มาเป็นหลายสิบบาทหรือหลายร้อยบาท ก็เป็นได้ ลองหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูสิครับว่าเหรียญของท่าน จะมีราคาเพิ่มขึ้นหรือไม่ สำหรับข้อมูลของเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทเป็นโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์ หรือสีทองเหลืองที่เราเรียกกัน ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นวัดแจ้งวัด มีคำว่าประเทศไทยปีพ.ศ. 2537 ความโตของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม เหรียญ10 บาท ที่ใช้หมุนเวียน หรือใช้จับจ่ายในชีวิตประจำวันจะเป็นแบบพระเศียรสลับ หรือทางด้านหัวด้านก้อย ชี้ไป คนละทาง และสำหรับ เหรียญที่เปิดรับซื้อไม่ใช่ปีพ.ศ. จะเป็นปีพ.ศ. อะไรก็ได้ จุดที่รับซื้อคือจะเป็นเหรียญแบบเนื้อเกิน สังเกตตรงที่พระเศียร หรือพระเกศาจะมีเนื้อ เกินหรือเนื้อทองแดงที่เกิดจากกระบวนการผลิต ที่เนื้อทองเหลือง ล้นออกมา สังเกตที่ปลายปากกานะครับ จะมีเนื้อทองเหลือง เป็นเนื้อเกินยิ่ง โตยิ่งมีราคาสูง และสำหรับท่านใดที่มีก็สามารถส่งรูป มาประเมินราคา ทาง ID Line ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ และในส่วนเรื่องราคาอาจจะยังไม่สูงมากนัก เพราะเหรียญจะ เป็นการชอบในส่วน ของนักสะสมที่ยังไม่ แพร่หลาย เป็นเฉพาะกลุ่มที่ชื่นชอบเหรียญประเภทเนื้อเกิน ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ